อยากฝากบอกน้องๆเลยว่าเวลามันเป็นสิ่งที่แบบมาไวไปไวมาก เวลาคิดจะทำอะไรอะทำเลยอย่ารอค่ะ ชื่อริวค่ะ
อืม
ก็เราชื่อริว ชื่อจริงชื่อปานิสราไพบูลย์รัตนากร มาจากโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ แล้วก็ติดสถาปัตย์จุฬา เรียนศิลป์คำนวณค่ะ ก็มนุษย์สอง เป็นศิลป์เลขแบบว่าเหมือนอังกฤษคณิต ก็แบบว่าชอบการออกแบบค่ะ แบบว่าตอนเด็กๆอ่ะก็ชอบแบบว่าออกแบบอะไรต่างๆนะแต่ว่าแบบก็ยังไม่ได้ specific นะว่าแบบว่าเออชอบออกแบบอะไร แต่ว่าพอโตขึ้นอะไรเงี้ยอยู่สักม.ปลายอะค่ะ สังเกตตัวเองว่าแบบว่าชอบดูพวกแบบ home tour หรือว่าอะไรที่เขาพาโชว์บ้านอะก็เลยรู้สึกว่าอยากออกแบบอะไรพวกนี้แล้วก็อยากเรียนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ก็เลยดูว่าเออมีคณะไหนที่แบบสอนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ แล้วก็เออเจอว่าเออคณะสถาปัตย์นะก็เลยอยากเรียนค่ะ น่าจะเป็นแบบรู้สึกว่าตัวเองน่าจะทำอย่างอื่นแล้วไม่มีความสุขเท่านี้แล้วอะเรียนที่นี่เป็นคอร์สสอนสดค่ะอะไรหนูเรียนที่หลังนะพี่ไม่ได้ไม่ได้เรียนเป็นจริงเป็นจังเลยพี่ไม่ไม่ได้เรียนเลยแหละได้บ้างเล็กน้อยจริงๆคิดว่าได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าถ้าเลือกได้หนูชอบสอนสดมากกว่าค่ะก็คือถ้าให้เลือกใช่ไหมหนูว่าก็เป็นคนชอบเรียนสอนสดมากกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าออนไลน์อะคือหนูอะเป็นคนขี้เกียจคือหนูต้องการคนกระตุ้นไงหนูรู้สึกว่าแบบว่าถ้าเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับหนูอะแล้วก็บางทีสมมติเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบเวลาเรามีข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ยบางทีถามได้ไม่ทันทีอะแล้วก็แบบเออต้องเก็บไว้ก่อนแล้วแบบบางทีหนูก็เป็นคนขี้ลืมหนูก็คือลืมไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามาเรียนสดใช่ไหมถามได้เลยแล้วงานเราอะพี่เขาก็เห็นเลยถ้าเกิดมีอะไรที่มันผิดพลาดหรือว่าอะไรที่เราควรแก้พี่เขาก็บอกเราได้เลยอะไรเงี้ยหรือว่าแบบคือหนูรู้สึกว่าออนไลน์เวลาเราเรียนอะมันเป็นคลิปคลิปเดียวใช่ไหมแล้วหนูรู้สึกว่าวิธีการสอนแบบเดียวอะมันไม่สามารถสอนทุกคนให้เข้าใจได้อะคือบางทีแบบถ้าเรามาเรียนสดอย่างเงี้ยพี่เขาได้รู้จักเราเขาก็จะรู้ว่าแบบเออเราอะต้องสอนประมาณไหนต้องพูดประมาณไหนถึงจะเข้าใจอะไรเงี้ยหนูก็เลยชอบเรียนสดมากกว่าค่ะ
อืม แต่ละคนมันมีความเหมาะของมันต่างกันนะเพียงแต่ว่าเราอ่ะมัน match เราเรา match กันแบบเนี้ยเรา match กันแบบเนี้ยเพราะเราลองแบบนั้นแล้วมันเราเราไม่ได้ match ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่เราอ่ะไม่สะดวกกับการเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะริว
ก็คือจริงๆอะหนูอะที่แรกอะเรียนมาอยากเข้าสถาปัตย์หลักใช่ไหมคือเหมือนแบบจริงๆที่แรกก็ยังเลือกไม่ได้ด้วยนะคือเหมือนแบบว่าเรียนมาแต่ว่าชอบทั้งคู่อะแต่เรายังเลือกไม่ได้จนได้มาทำพอร์ตค่ะตอนพอร์ตอะหนูก็เลือกสถาปัตย์หลักไปเพราะหนูคิดว่าเออมันจะได้เรียนกว้างกว่าหน่อยไหมอะไรเงี้ยแล้วมันก็คงไม่ต่างกันมากหรอกสิ่งที่เรียนอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เลยแบบเลือกไปก่อนว่าอ่ะงั้นเลือกหลักละกันอะไรเงี้ยแล้วพอถึงเวลาหนูได้ลองทำพอร์ตอะก็คือช่วงทำพอร์ตเลยแหละที่ทำให้รู้ตัวคือเหมือนได้ทำพอร์ตก็คือได้ใกล้ความเป็นจริงกับมันมากขึ้นอะรู้ว่าแบบถ้าเราเรียนหลักอะเราต้องเรียนประมาณนี้ประมาณนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ เอ๊ะหรือเราจะชอบภายในมากกว่า ก็เลยเหมือนแบบพอจบรอบหนึ่งไปช่วงที่มีเวลาว่างๆสักพักนึงอะค่ะ ก็เลยเหมือนแบบเออไปนั่งคิดมาแล้วก็รู้สึกว่า เราน่าจะชอบภายในมากกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยสุดท้ายเปลี่ยนใจแล้วก็ไปเรียนภายในค่ะ เลือกที่จะเข้าภายในแทนเลยก็คือรอบสองอะไรเงี้ยหนูก็หาโควต้าสมัครของภายในหมดเลย เพราะว่าแบบมันก็เลือกได้แค่อันเดียวใช่ไหม คือว่าตอนที่เริ่มรู้ตัวเองว่าแบบอยากเรียนถาปัตย์อะพี่ก็จัดการย้ายสายทุกอย่างเลย เพราะว่าที่แรกอะหนูอยู่สายศิลป์ญี่ปุ่น แล้วแบบมันแบบค่อนข้างจะไม่ตรงสายอะเหมือนแบบหน่วยกิตเลขก็คงไม่พออะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างก็ทำให้หนูแบบตัดสินใจแล้วว่าเออหนูต้องย้ายสายนะถ้าหนูอยากเรียนหนูก็เลยย้ายไปเรียนศิลป์คำนวณค่ะแล้วก็ได้เรียนศิลป์คำนวณอะตอนม ห้าแต่ว่ามาเรียนที่เนี่ยตั้งแต่ม สี่นะก็คือมาสมัครเรียนเลยตอนม สี่แต่ว่าก็ได้เรียนแค่ตอนม สี่จริงๆคือพอตั้งแต่โควิดอะมาก็คือหายไปเลยแบบจนหมดม ห้าเลยมั้งแบบหมดไปเลยอะแล้วก็ปิดเทอมมาแหละขึ้นม หกถึงได้กลับมาเรียนแบบได้มาเรียนบ้างแล้วก็เริ่มมาเรียนเรียนเรียนจนแบบ น่าจะใกล้มากๆแล้วอะพี่ส่งพอร์ตประมาณสองสามเดือนอะก็รู้สึกว่าแบบเออไม่ได้แล้วอะคือแบบต้องติวแล้วนะคือแบบว่าจะมาช้าๆแบบนี้ไม่ได้แล้วก็เลยแบบแต่ตอนนั้นก็คือมาแบบมาบ่อยขึ้นมากๆจนแบบพอใกล้ไปเรื่อยๆก็คือแบบมาเรียกได้ว่าแบบทุกวันเกือบทุกวันเลยอะไรเงี้ยเรียกว่าไม่ค้างแต่เกือบๆคือแบบว่ามาสมมติมาแบบสักประมาณตอนเที่ยงอย่างเงี้ยก็แบบกลับอีกทีอ่ะอาจจะประมาณเจ็ดโมงเช้าวันถัดไปแบบว่านั่งนั่งทำอยู่แล้วก็สับประงกไปเลยพี่ช่วงทำพอร์ตก็คือหลับไปเลยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูควรจะเลือกอะไรที่หนูอยากจะเรียนจริงๆทั้งคณะแล้วก็ทั้งมหาลัยด้วย
อืม
ที่แบบคิดว่าอยากจะไปเรียนที่นั่นจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า ไม่ได้อยากจะแค่แบบยื่นเผื่อๆไปอะไรเงี้ย
อืม
อย่างหนูอะเวลา ช่วงนั้นนะก็เหมือนแบบมาเรียนที่เนี่ยก็จะมาช่วงประมาณสักเที่ยงเที่ยงบ่ายๆค่ะแล้วก็จะมาช่วงนั้นเกือบทุกวันแหละมาแบบ อืมน่าจะเกือบครบทุกวันเลยแล้วก็จะมีแค่วันอังคารอะที่จะมีแบบว่าช่วงเช้าจะไปเรียนติวอังกฤษก่อนค่ะ แล้วก็พวกเลขพวกเอ่อวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยเพราะว่าหนูเลือกสอบวิทยาศาสตร์เนาะหนูไม่ได้สอบฟิสิกส์ก็จะแบบอ่านแค่ช่วงที่แบบช่วงเย็นไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูว่าไม่ได้เอาเยอะเพราะรู้สึกว่าแบบเออตัวเองน่าจะไม่ได้ตรงนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่านหรือเรียน
อ่านพิเศษสองอันคือแค่ที่นี่แล้วก็เรียนอังกฤษ คือคิดว่าจะต้องได้เท่านี้ใช่ไหมแต่ว่า แบบพอเข้าไปเห็นข้อสอบจริงๆอะก็เหมือนรู้ชะตากรรมอะว่าแบบอืมทรงแล้วไม่น่าได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็ลดลงมาแล้วแหละแต่ว่าพอตอนมันออกมาก็ยังรู้สึกแบบยังเฟลอยู่อะเหมือนถ้าเทียบกับตอนแรกที่ตั้งเอาไว้จริงๆอะมันก็ยังเฟลแต่ว่าถ้าเทียบกับที่คิดว่าน่าจะได้ตอนที่เข้าไปเห็นข้อสอบแล้วอะก็อาจจะไม่ขนาดนั้นอืมค่ะ
อืม
ติดรอบสองค่ะ โควต้า ตอนที่เขาประกาศรายชื่อติดอ่ะก็รู้สึกว่าแบบคือตอนนั้นดีใจมากอะนะเพราะว่าตอนแรกคิดว่าตัวเองอ่ะแบบเหมือนใจตุ้มๆต่อมๆมาคือไม่คิดเลยว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเห็นว่าแบบเออมีชื่อก็แบบรู้สึกดีใจมากจริงๆแล้วก็เหมือนแบบดีใจหลุดโลกไปเลยนะพี่แต่ก็ได้แค่ประมาณแบบ ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะพอหลังจากนั้นเขาบอกหนูว่าเขาจะสัมภาษณ์ในแบบประมาณแบบ ไม่กี่วันถัดมาอย่างเงี้ยคือหนูก็แบบว่าสติแตกอ่ะคือเหมือนแบบกลัวว่าแบบจะไม่ได้เพราะว่าแบบเออเราเข้ามาขนาดนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลัวว่าแบบว่าเออมันจะไม่ได้หรือเปล่าจะไม่ได้หรือเปล่าแล้วหนูก็แบบเครียดกับตรงนั้นน่ะหนักมากจนแบบถึงวันสัมภาษณ์ใช่ไหมก็คือตอนเข้าไปสัมภาษณ์ทีแรกคืออาจารย์เขาก็แบบ เขาก็ดูน่ารักนะคือเขาดูแบบว่าก็ดูเป็นกันเองแต่หนูอะกลัวมากคือแบบเหมือนหนูตึงอะหนูตึงมาเองอะเพราะว่าหนูอะเครียดกับเรื่องนี้มากใช่ไหมก็มาแบบตึงๆเลยแต่ว่าเข้าไปอะคือเขาก็ถามอะไรเขาก็ดู อืม ไม่ได้กดดันเรามากนะพี่เหมือนเขาก็ของหนูที่สัมภาษณ์ใช่ไหมเขาจะให้เราอะนำเสนอ portfolio แล้วก็เหมือนแบบ ให้แบบเล่าเรื่องราวของพอร์ตตัวเองอะว่าเป็นมายังไงบ้างอะไรเงี้ยให้เขาฟังเหมือนคล้ายๆ present เสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะถามคำถามแบบคิดวิเคราะห์นิดนึงอะไรเงี้ย ส่วนตัวหนูก็รู้สึกว่าอาจารย์เขาก็รับฟังเราดีแบบไม่ได้แสดงท่าทีที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจอะไรเงี้ย คำถามที่เจอใช่ไหมคะในคำถามคิดวิเคราะห์ก็จะมีแบบว่า เหมือนทำไมอยากเข้าคณะนี้แหละคำถามยอดฮิตก็ต้องถามอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะมีแบบเหมือนแบบว่าเซเว่นมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็คือแบบเหมือนเป็นคำถามที่ให้เราลองแสดงความคิดเห็นไปอะก็ตอบว่าข้อดีก็แบบสะดวกดีอะไรอย่างงี้แบบว่าก็ใกล้บ้านมีหลายสาขาอะไรอย่างเงี้ยทำให้ชีวิตเราสะดวกขึ้นส่วนข้อเสียหนูก็บอกว่าแบบมันอาจจะทำให้ คนเราอะแบบเขาเรียกอะไรขี้เกียจมากขึ้นแล้วก็ประมาทมากขึ้นเพราะว่าแบบพออะไรที่มันแบบง่ายเกินไปอะแบบเซเว่นอะมันมีทุกอย่างใช่ป่ะพี่มันแบบสะดวกสบายเกินอะมันอาจจะทำให้บางคนอะเหมือนชินกับมันแล้วก็กลายเป็นว่าแบบแบบเขาเรียกอะไรไม่ไม่ไม่มีความรอบคอบน้อยลงหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นน่ะคิดไม่ออก
ดึง ดึงเข้าสัจธรรมซะเลย
แต่ตอนนั้นน่ะ
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะคือคิดไม่ออกแล้วแบบว่าตื่นเต้นใช่ไหมแต่พอกลับมานั่งคิดอีกทีนึงอะก็รู้สึกเสียดายพี่เพราะจริงๆรู้สึกว่าอยากจะตอบไปด้วยว่าจริงๆเซเว่นมันก็ทำให้แบบเรื่องเศรษฐกิจเนาะแบบว่าพวกร้านของชำเล็กๆอะไรเงี้ยเขาก็ลำบากอะเพราะว่าเซเว่นอะไรเงี้ย
อืม
อืมแต่ว่าไม่ได้ตอบไปเพราะว่าตื่นเต้นเกินนึกไม่ออก
แล้วรอแล้วก็รอผลสัมภาษณ์ใช่ไหม
ทรมานมากพี่ ห้าวันนรกมากพี่คือแบบนึกว่าจะรู้แล้วเลยแต่แบบเออไม่รู้อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าพี่ๆทุกคนอะใจดีมากแล้วก็แบบหนูอยากจะขอบคุณมากจริงๆที่แบบว่าช่วยหนูแบบเยอะมากๆเลยอะรู้สึกว่าทุกคนอะแบบพูดคุยได้ไม่ได้แบบว่าปิดกั้นอะคือไม่ได้เป็นอาจารย์ที่น่ากลัวเป็นเหมือนพี่ๆที่แบบเราแบบคอยให้คำปรึกษาเรามากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีเรื่องอะไรก็ช่วยตลอดอย่างแบบตอนพอร์ตอย่างเงี้ยพี่ๆก็แบบบากบั่นช่วยแบบเออช่วยลืมตามาสอนหนูยังไม่หลับไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออช่วยเยอะมากๆอะอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อยากพูดอะไรถึงน้องๆบ้าง
อยากบอก อยากบอกน้องๆทุกคนว่า อย่าคิดว่าเวลามันเยอะอะ อย่าชะล่าใจกับ เวลาเด็ดขาดคือแบบ ตอนเราอยู่ม ห้าอย่างเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยอีกตั้งนานอะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเราค่อยจริงจังแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วมันแบบ ทุกอย่างมันเร็วมากจริงๆนะอยากให้แบบ เห็นค่าของเวลามากๆอะอย่าชะล่าใจกับอะไรเด็ดขาดอืม อ๋อมีเรื่องอยากบอกอยากบอกว่าแบบว่าถ้าใครที่อยากเรียนสถาปัตย์ใช่ไหมแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองอะแบบไม่รู้อะเริ่มไม่ถูกไปไหนไม่ถูกไปต่อไม่ถูกอะไรเงี้ยไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก็อยากบอกน้องๆว่า เข้ามาปรึกษาพี่ๆที่นี่นะเพราะว่าพี่ๆเขาแบบพร้อมช่วยเหลือจริงๆอะไรเงี้ย อืม
อืมขายของให้กูซะงั้น ไม่อยากรู้เลยประสบการณ์ไม่มาแชร์ประสบการณ์
เออเป็นประสบการณ์ที่ล้มลุกคลุกคลานมาก
พี่ก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปสอบนะ เนอะป่ะกูต้อง ฉีดฟิลเลอร์เยอะเลยที่จะเข้าไปได้
โอ้ย
อยากเล่าอะไรไหม
หมดแล้วขายของให้พี่เรียบร้อยจบ หนูคิดมาจากบ้านนะประโยคนั้นน่ะ อยากฝากบอกน้องๆเลยว่าเวลามันเป็นสิ่งที่แบบมาไวไปไวมากเวลาคิดจะทำอะไรอะทำเลยอย่ารอ ค่ะ